I can do this all day. Really? Yeah. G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  What's up everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys. Yeah. และนี่ก็คือ episode นะครับ โล่นะครับของ Captain Carter โล่เหล็กด้วยนะครับผม shield วันนี้ ในที่สุดก็จัดมาแล้วสู่ ten Cave Collection บอกแล้วว่าเคยอยากได้มากนะตั้งแต่ตอนดู What If แล้ว แล้วพอได้ดู Doctor Strange สอง นะ ยิ่งอยากได้ใหญ่เพราะมันเป็นของจริงแล้วไม่ได้เป็นการ์ตูนใช่ไหมครับ มันมีคนทำออกมาตั้งแต่ตอน What If แล้วนะสำหรับโล่วันนี้แต่เป็นงาน custom ยังไม่มีค่ายไหนผลิตออกมาที่เป็นเหมือน license นี่ก็คือ หนึ่งต่อหนึ่งนะครับ เป็น replica นะ prop replica เลียนแบบมาจากอนิเมะเลยแหละ จากไม่ใช่อนิเมะสิ จากแอนิเมชันนะนะ What If นะครับ แล้วก็เนี่ย Doctor Strange ภาค สอง อันนี้สั่งมาจากอังกฤษด้วยนะ แล้วคนทำเป็นผู้หญิงด้วย อารมณ์นี่เหมือนได้สั่งโล่จาก Captain Carter โดยตรงเลยนะ จาก British <laughs> สั่งมาจากเว็บประจำผมเลย etsy dot com นะครับ มันจะมีพวกค่ายที่ผลิต prop พวกนี้เยอะเลยนะ etsy dot com มีเป็นแอปด้วยนะครับ แล้วก็search หาเนี่ยผมเข้าไปดูประจำ Marvel Prop Replica นู่นนั่นนี่ เจ้าเนี้ยรีวิวเรตติ้งดี มีคนซื้อไปเยอะ แล้วก็มีลงรูปในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยไปดูผมก็เลยจัดกับเจ้านี้แล้วกัน ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญ ยู เอส ก็ตกประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท เพิ่งมาถึงวันนี้โดนภาษีไปอีก หกร้อย กว่าบาทก็ ห้าพัน นิด ๆ ก็โอเค ถ้าเทียบกับตอนนั้นอันนี้ของ Cat Toys โล่กัปตัน america ก็ราคาประมาณเนี้ยห้าพัน เดี๋ยวเอาลงมาเปรียบเทียบให้ดูด้วยนะ แต่เดี๋ยวมาดูไฮไลท์พระเอก นางเอกสิ ผู้หญิงของวันนี้กันก่อน ก็แอบลุ้นอยู่ว่ามันจะสวยไหมว่ามันจะสวยไหมนะครับ ตอนเปิดออกมา พอเปิดออกมาเห็นปุ๊บ ว้าว ดีใจเวลาเราลุ้นน่ะ สั่งของมาจากต่างประเทศเนี่ยก็เจอบ้างของมันสวยไม่ตรงปก ไม่เหมือนที่เราคิดไว้ แต่พอเจออะไรที่มันสวยกว่าที่เราคิดเอาไว้นี่ก็เลยว้าวเลย ที่ว้าวก็เพราะว่าเรื่องสีที่กลัวนะไอตัวเหล็กอะผมไม่กลัวอยู่แล้ว เพราะว่าพวกเนี้ยเขาทำโล่ขายเยอะ ตั้งแต่โล่ captain america โล่ Wonder Woman เขาทำหลายคนเลย เขามีตัวโมเนี่ยไอโล่กลมๆอันเนี้ยเป็นโล่เหล็กอยู่แล้ว แต่รายละเอียดการลงสีนี่แหละที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆเลยดีกว่า มา หนักไหมไม่มากครับ เป็นเหล็กก็จริง เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง นี่เลยจะได้เห็นกันชัดๆนะ มันอารมณ์เหมือนไม่ใช่เหล็กชิ้นเดียวนะ เหมือนเหล็กต่อแล้วมันปั๊มลายหรือยังไงนี่แหละนะ พวกโล่พวกเนี้ยเหล็ก แต่เป็นเหมือนเหล็กอลูมิเนียมมากกว่านะ เป็นเหล็กตัวเบานะครับ ฟันมาแล้วกันได้ไหมมันก็กันได้ระดับหนึ่งนะ กันกระสุนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ไม่กล้าเอาไปลองเหมือนกัน <laughs> ข้างหลังแอบทำดูดีกว่าตัวของ Cat Toys ด้วยนะ ไอตัวขาเหล็กอันเนี้ยดูแข็งแรงแน่นเลยของ Cat Toys อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูมันมีเป็นพลาสติก แล้วผมแขวนเล่นไปแขวนเล่นมา มีแตกมีหักแล้วด้วยนะครับ ข้างหลังก็เป็นเหมือนลายเหล็กธรรมดาไม่ได้มีการนะทำสีอะไรมากทำเป็นสีเงินธรรมดาสบายๆเลย แล้วก็มีสายหนังอันเนี้ยเป็นเหมือนหนังแท้ด้วยนะ เนี่ยอืมหนังแท้ด้วยนะครับ ที่เป็นสายรัดมานะเป็นเหมือนเข็มขัดเลยแหละเออสองเส้นนะเราก็จะสอดแขนเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็จับแบบเนี้ยแล้วก็รัดแขนนะปึ๊บปึ๊บอารมณ์ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยลายเนี่ยเขาจะเรียกว่า Union Jack นะเป็นลายธงชาติอังกฤษนะครับ British ยู เค เออนะเพราะว่า Captain Carter เขาเป็นเชื้อสายอังกฤษนั่นเองนะครับ เลยกลายเป็น Captain Carter ใช้ชื่อ Peggy Carter ไม่ได้บอกว่าเป็นเหมือน captain อะไรอะ English Captain England ใช่ไหมเหมือน captain america ต้องบอกว่าเป็น captain อังกฤษก็ฟังแล้วมันไม่เท่นะ Captain Carter เท่กว่านะครับเออสแตนลีย์เขาก็น่าจะเป็นคนตั้งชื่อให้นะ รู้สึกว่าอย่างนั้นอ่ะคราวนี้มาดูสีกัน สีก็จะมีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเงินอ่าถ้าเกิดเป็นของ america เนี่ย มันก็จะเหมือนกันนะ แต่ธงชาติจริงๆแล้วมันคือ red white and blue เหมือนกันเลยนะเหมือนธงชาติไทยเลยแดงขาวน้ำเงินนะสัญลักษณ์ แต่สีขาวเนี่ยเขาใช้เป็นสีเงินเหมือนโล่ captain เลย ก็คือใช้เป็นสีเหล็กเลยนี่แหละ ปัดเงามา มันอาจจะดูเหมือนมีเป็นรอยๆ เหมือนเป็นรอยขนแมวนะ จริงๆแล้วชอบนะ มันดูเป็นเหล็กจริง ๆ เออ เนี่ยยิ่งตรงเนี้ยเป็นลายเส้น brush ข้างในเนี่ยเนี่ย เป็นลายเหล็กปัดเงาเนี่ยสวยมาก อันเนี้ยคือ detail ดีนะ ถ้าเปิดทำสีเป็นสีเงินอ่ะ ผมว่าไม่สวยแบบเนี้ยสวยกว่าเยอะเลยนะครับ และที่ไฮไลท์เลยก็คือตรงสีแดงกับสีน้ำเงินเนี่ย มันเป็นแบบ metallic อ่ะ เป็นเหมือนมี glitter เป็นกากเพชรลงมา อันเนี้ยเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าในรูปดูไม่ออกเลย ในรูปนึกว่าทำสีเป็นสีแดงสีน้ำเงินธรรมดา พอเห็น เฮ้ย มันเป็น metallic เว้ย เจ๋งอ่ะ เออ สวยนะครับ รูปทรงเนี่ยมันโค้งมากเลยอันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะโค้งกับ captain america ด้วยนะโล่อันเนี้ย มันไม่ได้แบบว่า เดี๋ยวเทียบกันจะเห็นกันชัดๆอ่ะ ถ้าดูด้านเนี้ยเห็นเลยเนี่ยเป็นเหมือนกระทะ เออ นะใครอยากไปทำชาบูแล้วกัน <laughs> เออ สวยงามนะ ขนาดก็เนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งแหละนะครับ ความใหญ่ของมัน เดี๋ยวหา ตลับเมตรก่อนซิอยู่แถวนี้ไหม อยู่นี่ อ่า ไม่แน่ใจว่าไซส์เดียวกันเปล่าแต่ใกล้เคียงเลยนะครับ หกสิบ เซนอืมเท่ากัน อันนั้นก็ หกสิบ เซนนะ Dimension วงกลม หกสิบ เซน ถือเล่นถ่ายรูป prop cosplay เท่เลย คราวนี้นะ เออ I can do this all day อ่ะ มาคราวนี้เห็นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาโล่ของ captain america เนี่ย จริงๆ แล้วมันมี สองสาม เวอร์ชันแล้วนะ อันนี้เป็นเวอร์ชันแรกเลย มันจะมีเวอร์ชันล่าสุดก็คือเป็นของ Falcon และ captain Falcon ของเรา มันจะมีเส้นกลมๆอีกอันหนึ่ง อันนั้นไม่ได้จัดและพอและแค่อันนี้ตอนแรกเนี่ย รอต้องนานว่าจะสั่งไม่สั่งดี เพราะว่าไม่รู้จะเอาไปโชว์ที่ไหน สุดท้าย เหลืออยู่จุดหนึ่งมองไป เฮ้ย มันยังมีที่อยู่หลังประตูแขวนได้ เดี๋ยวจะแขวนไว้หลังประตู แต่ยังไม่ได้ทำที่แขวนต้องไปเจาะประตูอีกนะ ก็เต็มจริงๆ ตอนนี้ สามร้อยหกสิบ นะ เกือบ สามร้อยหกสิบ องศา ยังเหลือผนังหนึ่งที่เป็นกระจก <laughs> ไม่ติดอะไรละ เป็นม่านนะ แต่เนี่ยหน้าหน้าด้านหลังเนี่ย ในห้องนอน ten cave ตอนนี้ที่นอนผมนอนเนี่ย คือเต็มไปด้วย prop พวกนี้ วันนั้นนับเล่นๆนะ นับเล่นๆนะ จะ หนึ่งร้อย ชิ้นแล้วกับ prop replica หนึ่งต่อหนึ่ง เดี๋ยวครบร้อยชิ้นเมื่อไหร่ทำคลิปอัปเดตนับกันว่ามีอะไรบ้างเป็นร้อยชิ้นเนี่ยไอ้ prop replica ยังงงอยู่เหมือนกันนะว่าถึงร้อยชิ้นแล้วเฉยเลย มาลงมาแล้วเนี่ยเท่ากันเลย หกสิบ เซนเหมือนกันนะครับสองโล่ และอย่างที่บอกเห็นกันชัดๆความนูนโค้งเนี่ยเพราะผมเล่นอันนี้มาหลายปีแล้วรู้เลย อันนี้มันโค้งกว่านะ แล้วก็คอลเลกชันก็จะมีหมวก helmet มีของค่ายอะไรไม่รู้ค่ายพี่จีนหนึ่งแล้วก็ของ Killer Body อันหนึ่งนะมีไพ่ captain america เคยรีวิวไปแล้วพวกนี้ Super Soldier Serum ไม่ได้หยิบลงมานาน สีซีดเฉยเลยจากน้ำเงินเข้มๆ สีมันระเหย เหลือเป็นฟ้าๆอ่อนๆมากแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็มี compass เข็มทิศนะครับของ captain america ที่ใส่รูป Peggy เอาไว้นะอันนี้อีกหนึ่งอันเป็น Captain America Collection จริงๆ อยากวางให้มันคู่กันมากเลย มันจะสวยมากเลยนะ แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้ของมันมาเพิ่มแล้ว ไอ้ display ชั้นวางตู้ที่ออกแบบเอาไว้คือตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว แล้วก็แบบเหมือนเมื่อก่อนก็คิดว่า คงจะไม่ซื้ออะไรเพิ่มแล้วมั้ง <laughs> นี่คือ captain america shield แล้วนี่ก็คือ Captain Carter shield เท่มาก america กับอังกฤษนะครับผม อ่ะ หมุนดูด้านหลัง อย่างที่บอกนะ อันนี้ก็สวย อันเนี้ยสายหนังอันเนี้ยมันมีการเย็บตะเข็บเย็บอะไรมารายละเอียดสวยดี แต่ที่บอกเนี่ยมันมีตรงพลาสติกนะ มีตรงข้อที่ปรับสายเป็นพลาสติก แล้วก็มีไอ้ตรงเนี้ยข้างบนเนี้ยถ้าเกิด สังเกตเนี่ยมีแตกไป สามจุดสี่ จุดแล้วที่สายหนังมันดูไม่เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยววางอันนี้กันจะได้ให้ดูชัดๆเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นพลาสติกเนี่ยอันนี้แตกสองหูเลยเอออ่อนมากเดี๋ยวจะต้องไปหาวิธีว่าแกะแล้วก็คือถ้าเกิดมันเป็นเหล็กมันไขน็อตเข้าไปไม่ได้แล้วมันจะเชื่อมยังไงยังแอบงงๆอยู่ต้องหาวิธีทำให้มันเหมือนแบบแข็งแรงขึ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวลองใส่แขนให้ดูดีกว่านะปกติแล้วแคปก็ใส่ข้างซ้ายมั้ง Captain Carter ซ้ายหรือขวาจำไม่ได้เหมือนกันไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่เล่นสองอันเลยดูซิเป็นยังไงเท่ไหม I can do this all day ฮ่าเออเท่เลยอ่ะลองอีกอันหนึ่งอันนี้ไม่ต้องรัดเยอะปรับไปแล้วนี่ถืออย่างนี้เหมือนกันจับว้าเฮ้เฮ้อเฮ้อ I can do this all day yeah ว้าเท่นะแต่อย่าทำแบบนี้นะถ้าเกิดทำแบบนี้ปุ๊บมันจะไม่ใช่ captain นะมันจะเหมือนเลย <laughs> เป็นกระหังนะดิ <laughs> เออ <laughs> โอ้เสียของเลยคราวนี้ <laughs> เอาละครับนะเจ๋งมากๆใครอยากได้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมร้านที่สั่งมาจาก เอส ซี ดอท คอม นะครับก็ไปลองสั่งดูนะส่งมาเร็วด้วยนะเออเจ๋งดีครับจากอังกฤษนะ Captain Carter captain america นะเดี๋ยวต่อไปถ้ามันมีอีกก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะสองอันนี้ก็จบแล้วเอออ่ะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับเหมือนเดิม ten Cave House of Toys กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะใครยังไม่ได้ subscribe กด subscribe ให้ด้วยนะใครดูถึงท้ายคลิปนี้น่ารักมากๆเลยแล้วเจอกัน peace.